จริงอะ ด่านไม่ใช่ด่านนี้ดิ
ก็ได้เป็นโหมดธรรมดาพี่นนท์ เรามาเริ่มเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
ไหนทำไง
พี่พิมพ์ Discord แล้วพี่ก็พิมพ์ Enter ลงมาแต่ผมจะไม่เปิดเข้าไปอ่านเข้าใจปะ
ในช่องไหน
ในช่องห้องพูดคุยทั่วไปก็ได้
มา
พี่พิมพ์
ตัวแล้ว
เริ่มที่ตัวแรกก่อนคนแรกเราจะเลือกเป็นใครพี่พิมพ์มาเลยพี่พิมพ์เสร็จแล้วบอกผมเล่น Enter มาด้วยนะ
Enter ไปด้วยเหรอ
Enter มาด้วยแล้วผมจะพูด เสร็จแล้วบอกผม
Enter ไปเลยเหรอ
Enter มาเลยแล้วผมค่อยเปิดเข้าไปดูทีเดียว เสร็จยัง
คือกู Enter เสร็จแล้วกูทำไงต่อ
ก็ Enter ให้มันให้ทุกคนเห็นไง แต่ผมจะไม่เปิดเข้าไปดูนะผมค่อยพับหน้าจอไปดูตอนที่ผมออกแล้วเข้าใจปะ
ได้
เพราะผมไม่โกงหรอกผมอัดคลิปไงคนดูเป็นพยานเข้าใจปะ
หรอ มันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกไอ้เหี้ย
อ่ะ เสร็จยังเสร็จยัง
มา
เสร็จแล้วเหรอ ตัวแรกผมจะออกเนี่ย ผมคิดว่าพี่นนท์แม่งออกกันไกลแน่เลย
ผมว่าพี่นนท์ออกค้อน
ผมออกค้อน ผมออกค้อน
ออกดาบ
ปึ๊บ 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 กันไกลว่ะโอ้โหเป็นไง ผมได้เลือกตัวแรกใช่ไหม
ใช่
งั้นตัวแรกผมขอเอาไอ้บูมาอยู่ทีมผม เป็นไงคุณเห็นฝีมือเขาแล้วเมื่อกี้ครับ ไอ้บูอยู่ทีมผมแล้วนะคนนึงอ่ะ พี่เลือกคนนึงพี่จะเลือกใคร
กูเลือกไอ้พอส
มาพี่มาอีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้วบอกผม
โคตรตามอารมณ์อะจริงฝีมือผม เดี๋ยวผมปรับเมาส์ขึ้นแป๊บนึง
เสร็จละ
ไม่ได้เล่นรอ
กูว่าเนี่ย เขาออกกระดาษแน่เลย กูออกกรรไกรผมออกกรรไกร
พี่ไว้ไม่ได้แล้วพี่
โอ้ยเฮีย
อยู่นี่
เที่ยวใครเที่ยวใคร
เฮียคุณรั่ว
เอาใครดีวะไอ้เหี้ย
มีไว้แก่รักสิ
เลยไว้ไก่ทัก
แต่ไว้มันก็โหด
เอาพี่รักพี่นนท์พี่รัก
ว้าวกว่ารัก
เอ้ยไว้อยู่ฝั่งผม พี่นนท์ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น ไปเราจะเอาเป็นด่านอะไรดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยโจทย์แม่งยากว่ะไอ้เหี้ย
พี่นนท์ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม coaching เองเดี๋ยวผม coaching เองพี่
แล้วแต่
ไอ้เหี้ยสู้ยากเจอตัวดวงตาเหี้ยถ้ากูมีตัวดวงตาเหมือนกันนะไหวอยู่เลย
เอาว่ากดเลยป่ะ
เอาจริงๆว่าพี่โบ๊ทเราต้องแยกห้องกันอยู่เนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ย
เอาไหมจะแยกห้องไหมแยกห้องได้นะครับ แต่ผมไม่อยากแยกว่ะ ผมแบบว่าอยากขิงคู่ต่อสู้เขาหน่อยอะหรอได้ป่ะ
ไปดิป่ะย้าย
ย้ายลงมาข้างล่างเลยพวกคุณอะ
ห้องเรียฟรี
ไปข้างบนได้ป่ะแบบ
อันนี้เราอยู่3คนแล้วใช่ป่ะ
ดวด
เช็คก่อน อยู่กัน3คน
กูยิงธนูไอ้นี่ได้ธนู
มันยิงเกมนี้มันยิงฮัลโหลเราเพิ่งรู้
ได้ยิงฮัลโหลได้
ต้องมีตัว spot ว่ะจริงๆโซว่ากูโคตรมีประโยชน์
เดี๋ยวเป็นสาเกให้ ไม่มีใครแก้ด้วยนะ
มาตัวมึงชื่อเศษตัวกูชื่อสวะรวมกันเป็นเศษสวะ
อ๋อ เออ แล้วเนี่ยลาเซ่เหรอไอ้มิสเตอร์ไวเล่นตัวอะไรวะลาเซ่ เงียบเลยเงียบเลย
อ๋อเนี่ยมันชื่อเศษสวะลาซี่ไง
เอ้ย
เศษสวะลาซี่
เอาวะ
นี่ชื่อตัวเดียเลย
ผมไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่ผมเปิดตั้งแต่เด็ก
ไอ้มันเข้ามาขิงว่ะเอาไงดี
แต่เดี๋ยวรู้ในเกมนะพูดเยอะ นี่แต่กูก็น่าแพ้พอร์ตว่ะเอาแบบ33อะไรเงี้ย
ฮัลโหลพี่บอสเมื่อกี้พี่บอกยอมไหมพี่เห็นเขาบอกมาขู่อะพี่รักอะ
เกิน เกมยังไม่เริ่มเลยบอกยอม
โอ้พี่รักบอกยอมอ่ะพี่รักบอกพวกพี่ยอมแล้วอ่ะโห
เอ้ย
ตะกี้มันบอกยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับพี่อ่ะพี่ก็เลย
เอ้ย
เนี่ย
ต้องบอก
พี่ดูดิ
เดี๋ยวมึงดูในคลิปเดี๋ยวมึงดูในคลิป กูจะยิงให้ยับเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมแล้วก็ อยู่กับในเกม Valorant นะฮะซึ่ง เราก็ไม่ได้มาเจอกับใครที่ไหนไกลเรามาเจอกับทีมพี่นนท์คนเดิมนะครับซึ่งทีมเราก็มีมิสเตอร์ไวท์นะฮะเล่นเป็นเรสนี่คนนี้ แล้วก็ ตาบูมนะครับตาบูมเล่นเป็นโซวะ นะ
ธรรมดา
ส่วนทีมพี่นนท์ก็จะมี ลัก ตระกูลกับพลอส โจ้วงพอสเรารู้จักอะ เอาไงระบุเลยปะตอนนี้
2 เมตรกูยืมแล้วน่า2 เมตรได้อยู่ รอธนูตก
ได้
ไม่มีใครดูเออะดูเองดูเอ
ไปดูมิดให้หน่อยบุม เฮ้ย
เอ
เข้าเอเลยลักวิ่งเอไว้วิ่งเลยพี่ตัวไว้ ได้ยินเสียงวิ่งจากไหนก็บอกด้วยนะพอดีว่าไม่ได้ใส่หูฟัง
หยุด
ไม่ได้โอ้
โอ้โหไอ้รักเรื่อง
โอ้โห
ไว้
ซอง
รักว่ะ
ไอ้รักเรื่องซองมันเก็บลูกซองมา
ข้างล่างมีปะ
อื้อหือ
โห
ยิงไม่ตาย
ไม่ได้การว่ะ หนีดีกว่าเซฟปืน
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ว่ามันตามมาเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งแต่เกิดแต่ผมเปิดตั้งแต่เด็กครับผม
มันมีขึ้นมาขิงว่ะ มีขึ้นมาขิง
ไอ้เหี้ยโคตรปั่น
เราผิดพลาดตรงเราไปบีหมดเลยเมื่อกี้
เออ
ไม่เป็นไร
ขอบุกคนเดียวเลย
เฮ้ย
ตายก็ตาย
จัดไปรอ support รอ support อยู่เดี๋ยวยิวให้
เออเฝ้าเลยเฝ้าเลยขอบุกเล่นละ
เดี๋ยวกูสแกนกลางให้แต่มันใช้เวลาหน่อยนะแค่สแกนกลางอ่ะ
เออ ไม่มีปัญหา
มันเป็นฝ่ายกันแน่แล้ว
มีปะ มีปะระวังนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมันเข้าบีแล้วพวกเราวิ่งเลย
เออเข้าบีเข้าบี
มันเข้าไปแล้วปะ
เออ
วิ่งเลยวิ่งเลย เยี่ยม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 กำลังอ้อมหลังให้กำลังต้อมหลังให้
One enemy remaining. Flawless.
ล่วงเก็บปืน เก็บปืนให้หมด
เก็บปืน
เก็บปืนให้หมด
เออไปขายไปขาย
เฮ้ยปืน
ทำทุนทำทุน
โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ทันว่ะเก็บปืนนี่คนซ้ายไม่ทัน
Can I get a drop?
ไม่เป็นไร
เอาดินเหลือไว้
Can I get a drop?
ทำไมมันขายไม่ได้วะ
มันขายไม่ได้อยู่แล้วมันเก็บมาเล่นได้เฉย
ขายไม่ได้หรอ
ใช่ขายไม่ได้มันถ้าเกิดเก็บมามันขายไม่ได้เว้ย
อ๋อ
ฝ่ายบุกกำลังได้เปรียบนะเพราะว่าฝ่ายบุกแม่งบุกกัน3คนไงใช่ป่ะแต่พวกเราแม่ง
เจอ
ต้องกันแบบคนละทางอ่ะแม่งยากตรงนี้แหละ
We can overcome them.
โอเคเดี๋ยวแยกกันดู
เข้ามากันเลยเลยเราจะบุก มานี่เต็มเลย
เฮ้ยไปเอ
โอเค โยกเลยโยกเลย สวย
เยี่ยม
เอาพี่นนท์มาคนเดียวอะ พี่นนท์มาคนเดียวพี่นนท์มาคนเดียว
เฮ้ยมัน
อยู่มิด
เข้ามีไปแล้วแล้วนั่นกำลังตามไป ไปใจเย็นไม่ใช่บูมใจเย็น
เออเออ กูโดนออกไปดูให้มึงรอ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 
บูม มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยตอนแรกเห็นมันเข้าตรงนี้ไปอะ
นะครับ
อื้อหือโดนเข้าหลัง
นี่ไอ้บอสไอ้บอสนี่ในอุโมงค์
เออ
ไอ้รักในร้านในอุโมงค์
อุ้ยโล 104
Player standing.
เออ
โลอ่ะแบบวิ่งปาดก็หายแล้วอ่ะ มันหิวแล้วมันหิวแล้วมันหิวตัวเองแล้ว
เออกูวางเสียงอยู่ มาละ
The hunt begins.
เนี่ยเดี๋ยวคอมพิเกน
แล้วดูยังไงว่ายิงคนอื่นเลือดลดเท่าไหร่
ขวามือมันจะมีบอกเวลาเราตายอ่ะ
อ๋อ เออไอ้หลักเลือดลดไป87อะ
ไอพอดอะนะ
Planted.
ไอ้ตัวม่วงๆอะ
อ๋อไอพอดไอรัก104อ่ะ
พอฮิวได้ไอ้พอฮิวได้
ที่โดนเข้าหลัง
<laughs> เดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนนะไอรักมันเล่น ตัวไฟไม่เหรอวะ ไม่อยู่ในซ้ายละอยู่ในบอมละ
ไม่รู้
มันไปแล้วเปล่าวะไปเลยวิ่งเลยวิ่ง โอ้โห
หนาวว่ะ
โอ้โหเหี้ย สัตว์
พลาด
มันชอบเข้าหลัง
ไม่โหดตั้งแต่เด็กผมแต่ผมเด็ดตั้งแต่เกิดครับผม
Let them
เข้าเอ ไว้
หรอมี
มันเข้าไปแล้ว
โอ้โหเฮียโดนตาว่ะไอ้เฮียถ้ากูมีตัวตานะไอ้สัตว์
มา
ไม่บอกกูจะเล่นนะ
มาเต็มเลย
ในไซส์
Spike planted.
เฮ้ย
Last player standing.
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไว้เก็บเสียงด้วยไว้เสียงออก
ข้างบนแหละข้างบนแหละ นั่นแหละ โอ้โห
อื้อหือ โดนพี่โดนยิงได้ยังวะ
เย็ดลู่ไอ้พอยแม่งดงตา
ผมหน้าโหดแต่ใจหมดคิตตี้นะครับ
I surround.
ต้องให้ไว้โถลายดีที่สุด
ไว้ถ่วงเราไว้
โอ้โหโอ้โห โห มาเอเต็มเลยมาเอหมดเลย
อ่า
Spike planted.
กำลังวิ่งไป กำลังเข้าหลังให้ไว้ใจเย็น บูมใจเย็นบูม
ตาย เออ
One enemy remaining.
พี่นนท์ล่วง
หลังคาด
ไอพอน่าอยู่ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย
ไม่มี
อยู่ในบอมดูในบอม
เฮ้ยอยู่ในบอมอยู่ในบอม นู่นนู่น ล่วง
เอ้ยชุบ
ไป
ทำไมโอ้ไม่เก็บไปชุบตาหน้า
ไม่ไงเขาเรียกว่า เก็บไปใช้
ชุบหลอกกันละ
ชุบหลอกเอาไว้ไงให้เป็นตัวล่อไง Guardian ว่ะผมไม่เอาอะเล่น Spectre ดีกว่าเล่น Guardian ไม่เป็น อุ้ยพี่น้องยิงเข้าหัวเลยอะโคตรเถื่อนอะ เอ้ยบูม
One enemy remaining.
เยี่ยม
เกือบเลยไอ้เหี้ย
บูมแอบก่อนดิบูมมึงแอบก่อนดิ ให้มันมีที่โค้ฟหน่อย ระวังมิดระวังมิด
กู reflex โคตรดีเลยตะเกีย กูไม่เห็นจริงด้วยตะเกีย
เดิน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 เข้ามิดไปไว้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  ระวัง เฮ้ยชนะว่ะ ไอ้รักมันตายเหรอไอ้รักโดนใครยิง
โดนไอ้ไว้
ยิงตัวเองครับ
อ๋อไว้ยิงไว้ไอ้รัก
Last player standing.
โอ้โหเฮ้ยไอ้พอไม่โดนแต่อยู่ใน
อยู่ไหน
site ไอ้รักไม่แน่ใจไอ้รักน่าอยู่ heaven
มาแล้วมาแล้ว
One enemy remaining.
กูหลอกกูหลอกกูหลอกกดเลขสี่กูหลอก
เจน เฮ้ยมันลูกซอง เข้าเอป่ะ
น่าจะมา
ล่วง
ไม่ได้เข้ามัน set smoke เฉย ถ้ากูเสีย heaven อะประเด็นอะ
มิดมันอยู่มิดแน่เลย แต่มันน่าจะเข้าเอแหละ
ระเบิดล่นระเบิดล่น
เอาระเบิดหล่นอยู่กับพอดนี่หว่า
เฝ้าระเบิดเลย
บูมบูมบูม
เฝ้าระเบิดเลย
บูมมาเฝ้า
เฝ้าเฝ้าเองเฝ้าเอง
รอพี่นนท์ออกมาอยู่
ขวา หรือซ้าย พี่นนท์อยู่กับมึงอ่ะไอ้บูมเห็นปะ
One enemy remaining.
เออ พี่นนท์อยู่กูตัวท้าย
กำลังวิ่งไป เฮ้ยไม่ต้องหรอกรอเองรอ
กูยังไม่โดน ฟา บอมฟาบอมดีกว่า
เราเฝ้าบอม
นั่งกิน
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
นั่งกินราเมงอยู่
โอ้โหชิวจังวะ <laughs> เนี่ยมึงดักรอเลยเนี่ยซ้ายเนี่ยดักซ้ายเนี่ย
ย้าย แล้วมันสไปเดอร์แมนอยู่
เออใช่มันจะมาทางอุโมงค์ไอ้โบสรอเลยรอเลย พี่นนท์ไม่เก็บเสียงไอ้เสียงหลุดเนี่ยขึ้นได้ละขึ้นสลิงมา
มาละ เฮ้ย เอลิสใช้เอลิสว่ะ
เอ้ยตะกี้รักจะมาตุ๋ยกูไอ้เหี้ยไอ้สัสทีนี้เดี๋ยวเราก็ได้ยินเสียงเท้ามัน
กำลังตามไปบิ
หัวแตก
โอ้โหไม่ได้ว่ะแม่งปาลูกตามามันรู้จังหวะด้วยนะไอพอดอะเขามีไปละไอพอดเขามีไปละ
เฮ้ยเฮ้ยรักมารักมา
Bomb buddy out.
One enemy remaining.
ไอพออยู่ซ้าย
ไอพอดอยู่ mid พอดอยู่ mid หรือว่ามันเข้าซ้ายไปแล้ว
ไอพออยู่วะ ไอพอวางระเบิด
อ๋อไอพอดวางไปแล้วไว้กลับเลยกลับ B เลย
ไว้เก็บเสียงหน่อย ไว้รอแป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโดนหลัง
ข้างบนข้างบน ข้างบน มันลงไปแล้วหรือเปล่า
อยู่ เฮ้ยโอ้ยรีบยิงไป
โอ้ มันไม่ออกไปเลยเหรอ เออ ทันทันทัน
โอ้ทันละ
ทันทัน ทันปะทันดิ เฮ้ยสุด
เออ
นิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น
แต่เลยยังไม่เดิน
มันมีมือจิงเรื่อยๆว่ะของโน้นเนี่ย
เรารอจบแล้วเราขิงทีเดียวเราแบบโม้เลยเราโม้เลย
เออเออ แล้วเรามีคลิปเป็นหลักฐานเลย
เราตุ้มเดียวเลย
เออ เราแบบว่าเอาให้ไม่มีที่ยิงในสังคมเลย
บีมาบีมา
อ่ะฮะเข้าใจ
ด้วง
Stand down.
บีไปเหรอกำลังไป
ดูตรงไหนวะไว้ในรูใช่ไหม ไว้กูดูให้ในรูอะ
กำลังเข้ามีมาหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้พอละพอดโอ้โหพอด mid พอด mid พอด low พอด70อ่ะมันดูดเลือดไปละ
อ่ะฮะ
ฝั่งนู้นตัวฮิว2ตัวยาก
หื
อุ้ยข้างบนข้างบน
Last player standing.
มซ้ายขวา
มันลงมาวางเปล่าบูมดูบูมดูซ้าย นั่นแหละ ระวังนะพอดกระโดดมายิงนั่นแหละว่าแล้ว
One enemy remaining.
เยี่ยม เฮ้ยบูม ผมคิดไม่ผมไม่ผิดหวังเลยนะที่เลือกคนนี้มาเป็นคนแรก เฮ้ยเจอละ
Flawless.
ยิงทะลุกำแพงเลย
สวย
อ่า
Unscathed. I'm delighted. Last round before.
มิดมีตัวงามไม่รู้ว่ามันโยกไป A หรือไป B ไอ้พอดอะ
อ่า
โอ้โหมันยิงสอยกลางอากาศเลย
เฮ้ย
เอาหัวเนี่ย
โหเอ้ย
Player.
มันอยู่มิดอะ
ไม้ไหวแล้ว
มันขึ้นมิดเข้าบีแล้วมั้งไม่รู้วางบีหรือเอ ระวังนะบูม
เสียงหลุด
มันยิงมึงป่ะ
ใช่ใช่
เอาแสดงว่ามันเห็นมึงแล้วดิ
แล้วอยู่ด้านหลัง
เยี่ยมเอาไว้เล่นสไนป์ไปเก็บปืนมันเลยเก็บ
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรนะ
เก็บคนมาดีแล้วเออ
เนี่ยเฝ้าระเบิดเลย
เออมันเสียงหลุดแล้ว มันอยู่นี่มันเสียงหลุด
นั่นไง จัดดิ
30 seconds left.
โดน
โดนวะ รอ22 วิ
มันหิว
เออ เฮ้ยเราไปส่งครับเราไปป่วนหน่อยดีกว่า เฮ้ยจะได้หรือเปล่าจะยิงได้หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล10 วิ10 วิ10 วิจะยิงได้ไหม ใครชนะใครชนะ4 3 2 1โอ้โหอะไรอะครับฮัลโหล อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมีคนแบกพี่โบ๊ทอ่ะ
วิ่งเลยรัดเลยบูม
ไอ้นั่นกูนี่รอธนูกูรอ
ไม่มีวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยบูม
เออมึงวางเลยโบ๊ท สวยไว้
เข้า UA ตัวเดียว UA ตัวเดียว
พอด้านบนไอ้พอด้านบนไอ้บอสระวัง
เออ ระวังระวังโอ้โห
โอ้ย10ไอ้พอฮิวโอ้โหโทษว่ะ
เฮ้ยแม่งเอ้ย
ฮิวก่อนเออ
One enemy remaining.
ทำไมอ่ะ
พี่นนท์ตัวเดียว
เก้า
รอ
เออ เฝ้าไว้เดี๋ยวดูนี่ฮะ ดูหลังให้
เอ้ยไว้
พระเอ๋
เอ้ยเอาว่ะ
เออ เอ้ยได้อยู่ไว้ฟังเสียงเป็น
เอาว่ะ กำลังทะลุเข้ามิดนะ
เห็นเห็นอะไรรักตัวหนึง
เฮ้ยพี่นนท์ใช้ลูกซอง เฮ้ยมันอยู่2ตัวบีอ่ะบีอยู่2คนบูม
เออกูรอให้ โอ้โหไอพอลบร้อยสัตว์เอ้ยขี้พลาดยิงพลาดยิงหัว
โอ้ยปั๊มเลือดอยู่
ระวังนะพี่นนท์พี่นนท์มีลูกซองนะ
เออ
มันอยู่นี่เอง
หนักมากแตกแล้ว
พี่นนท์เจ็บหนักมาก
One enemy remaining.
สวย
พี่นนท์เจ็บหนักมาก
พระเอ๋
เยี่ยม
เออ มาว่ะไว้มาว่ะ
เฮ้ยไว้แม่งมาแล้วว่ะวอร์มเสร็จแล้วนี่ว่ะ สกอร์ไล่ละ
ยังยังยัง
ไอ้ล้างหน้าเร็วสอง
ลักตาย
ฮิวอ่ะฮิวอ่ะฮิวอ่ะโบฮิว
คุมด้วย ระวังอีกตัว
เออ
ไม่รู้อยู่ขวาหรืออยู่เฮเว่น
มาได้มาก่อนเอ้ยอยู่ heaven เสียง heaven หลุด
ได้
เอ้ยไอ้บอสหลังมาไอ้บอสท่อระบายน้ำ
ได้
เออมึงรอดักท่อระบายน้ำ นั่นเป็นพี่นนท์
โอ้บีไม่มีใครเลย
เออไอ้บอสเขาอยู่หน้ากู
อุ้ยพี่นนท์ลด 74
One enemy remaining.
เยี่ยม เยี่ยม
สวย
เขาหัวครับเขาหัว
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเราเอาว่ะ
เขาหัวครับ
ไอ้ไว้มาแล้ววะเออมันแจ้งเกิด
ไอ้ไว้มันเกิดที่เกมนี้ว่ะ เอว่ะ
หืม
เรียบร้อย
เฮ้ยสวย
เก็บไปพอดได้ก็
ไปเลยเข้า ข้างในแล้ว
เก็บพอดได้ง่าย
โอ้ยเลือดละสามไอเวส
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาหาเดี๋ยวฮิวให้
ว่า เข้ามาได้วางได้ เอ้ย heaven ปะไม่ใช่
เดี๋ยวดู heaven ให้ ไว้ดูอุโมงค์ไว้
เออ heaven heaven นี่เสียงละ
ดู heaven ให้อยู่ ไว้ดูอุโมงค์ไว้
เออ กูจะขึ้นไป heaven ละ
หรือมังตัวปะ บูมระวังหลังนะ
เออ
เกินเกินเกิน
<laughs>
เริ่มเข้าสไนเหรอ
heaven เสียงหลุด สองตัวเลย
เล่นเลย
เออ ไอ้ล้าล็อกกูล้าล็อกกู
กำลังอ้อม
ไม่ทันแล้ว
ไว้ระวัง เยี่ยมอุ้ย
อุ้ย
เอาไว้มันเข้าไปวงทำไมอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
นอนเชี่ยวเชี่ยวก็ต่อ
มา
Match point.
ดูหลังให้หลังไม่น่ามีว่ะเดี๋ยวเข้าดูอุโมงค์เลย
มันอยู่ heaven อะ
เดี๋ยวเข้าไปดูอุโมงค์เลย
One enemy remaining.
โอเค อ๋ออยู่ข้างในสองตัว
เฮ้ยโห หมดจะหมด อืม
ไอ้บอสนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ตรงไหน เยี่ยม
Attackers win.
โอ้ยเมื่อกี้จะเก็บสาม
ไอ้โอ้ขิง
อ่าเรื่องว่ะ ต้องขิงหน่อยว่ะเฮ้ย ลากขึ้นมาลากขึ้นมาลากขึ้นมา
รักขึ้นมา
เก็บสามว่า
อะไรอะครับก็
แน่นอน อะไรนะ
13-4อ่ะ
อะไรนะเข้ามาขิงเหรอเข้ามาขิงเหรอ
13-4 อ่ะ ไม่อยากพูดเยอะว่ะเฮ้ยมันเจ็บคอว่ะฮัลโหล
เอ็งได้ขาเข้ามาขิงเหรอคนละตะโกน
เออเออ เออมันเจ็บคอว่ะฮัลโหล
โอเคกระสุนหมดก็สามตัว
เออ ก็ขอโทษทีอ่ะ
กระสุนหมดก่อน
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดู ทีกูขิงดีเนี่ย
พวกเราจะไม่อ้างว่าด่านนี้มันด่านตกกะลาด่านกะโหลกกะลา
เออ โอ้ โอ
คำพูดแม่งเยอะจากว่าไอ้เหี้ย
้ โอ้
เราจะไม่อ้างว่าด่านนี้มันด่านเด็กน้อยไม่ใช่ด่านแข่งนะ
โอ้
ที่ไปแข่งที่ประเทศสิงคโปร์ เขาใช้ด่านนี้กัน
ด่าอะไรด่าอะไร
ใหม่ได้พี่รักบอกอะไรใหม่ได้พี่รักบอก
ด่านที่พวกไอ้เนี่ยมันไม่มี มันเป็นด่าน ABC อ่ะ
โอ้
พี่รักบอกเอาใหม่ได้ พี่รักบอกเอาใหม่ได้
โอ้